ท่านอยู่ได้เพราะเงินของพวกเรา น้องๆทุกคนเนี่ยขายของทุกวันเอาภาษีให้กับรัฐบาลเพื่อเอาไปบำรุงทุกหน่วยงาน เพราะฉะนั้นย่อมมีสิทธิ์จะเรียกร้องมาตรฐานในการใช้กฎหมาย และ มีสิทธิ์ที่จะต่อต้านคนที่พูดลอยลมไปเรื่อยๆ เพื่อให้เวลามันผ่านไป จนเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตกลงเนี่ยมีใครบ้างที่ร่วมขบวนการ อย่าทำให้เราต้องสงสัยและหนักใจถึงขนาดนั้นว่าสังคมไทยเราจะไม่มีวันเปลี่ยน อำนาจเงินอำนาจของยศ มันจะยิ่งใหญ่เกินกว่าความยุติธรรม เรื่องแตงโมแค่ 20% อีก 80% คือคำว่าศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งประเทศ มันค้ำคอพวกเราอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีตำแหน่งต่อให้เป็นรัฐมนตรีก็ต้องให้ความสนใจมากกว่านี้ นะครับ ต้องให้ความสนใจมากกว่านี้ นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟกับ ทั้งประเทศ ถ้าไม่เช่นนั้นในอนาคต ใครจะมาลงเลือกตั้งก็ไม่เอา เราต้องช่วยกันจำว่าใครทำให้ประเทศเราล้าหลังหรือชักช้านะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ยักษ์ ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่ยักษ์หน่อย เป็นความหวังต้องให้รับคดี ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านอธิบดี นะฮะแล้วขอเสียงปรบมือดังๆ ให้ท่านรัฐมนตรีซึ่งไม่ได้มา เดี๋ยวฝากเสียงไปทางผู้ช่วยปรบมือฮะ เดี๋ยวก่อนท่านยังไม่เสร็จครับ ยังมีฮะนี่คือนายแพทย์ผู้ซึ่งมีข้อมูลทุกอย่าง ผมมีข้อมูลกันหมดทุกอย่างนะ ท่านผู้ช่วย ถ้าท่านอยากจะช่วยจริงๆอ่ะใจเย็นๆฮะนะฮะ คือผมชอบทำงานเร็วๆแล้วชัดเจน นะครับอย่างเช่นวันนี้ผมรู้สึกไม่ happy มาก ท่านผู้ช่วยจะให้ไปรับซองตรงนู้นตรงนี้มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ โอ้โห ไอ้แค่มายื่นและอธิบายเนี่ยตรงนี้มันก็จบแล้ว มันจะไปลีลาอะไรกันนักกันหนาต้องไปยืนตรงนั้นเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ผมไม่รู้ ถ้ามัวแต่รอธรรมเนียมชาตินี้เราจะไม่ไปไหนกันเลย นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอความร่วมมือด้วยว่าเรามาเพื่อ ผล เราไม่ได้มาเพื่อจะมาหาเรื่องกัน เพราะฉะนั้นอย่าตั้งการ์ดสูงนัก เจ้าหน้าที่ที่นี่ก็เหมือนกันคุณปงคุณป๊อปวุ่นวายไปหมดกับสื่อมวลชนให้ถอยไปทางนู้นให้ถอยมาทางนี้ กล่าวอ้างตำแหน่งตัวเอง เรามาเพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้า พวกคุณต้องให้ความร่วมมือด้วยนะครับ อาจารย์มีอะไรจะพูดเชิญครับ อีกสักไม่เกิน 5 นาทีครับ
คืออย่างแรกเลยนะครับ ความคาดหวังของประชาชนนะฮะอย่างน้อยที่สุดนะครับ เรื่องของการผิดพรบคอมพิวเตอร์นำข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์การหลอกลวงประชาชนของข้าราชการเนี่ยมันต้องมีเจ้าภาพรับผิดชอบครับ นะฮะซึ่งอันนี้ง่ายง่ายมากเลยเรื่องเอาแผลมาต่างประเทศมา หรือเรื่องแก้ GPS เรื่องแก้วงจรปิด หรือปัสสาวะที่ร้านตานิดแล้วมาบอกว่าไม่ปัสสาวะอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะอย่างน้อยที่สุดต้อง มันเป็นเรื่องที่ดีเอสไอน่าจะทำได้นะครับ แล้วก็ง่ายมากนะ อันที่สองคือเรื่องของน้องๆมิสแกรนด์ที่เขามาช่วยในรายนี้เป็น social movement ที่สำคัญนะฮะ คือน้องเขาทำอะไรบ้างฮะอันที่หนึ่งนะฮะเรื่องของการตกท้ายเรือเขาสามารถทำให้เห็นว่าตกท้ายเรือไม่โดนใบพัด ปัสสาวะท้ายเรือทำไม่ได้ใช่ไหมฮะเขาสามารถทำให้เห็นเพราะฉะนั้นในเมื่อปัสสาวะท้ายเรือทำไม่ได้ตกไม่โดนใบพัดก็จบแล้วครับ เรื่องอื่นมันไม่ใช่แล้วครับนะมันเป็นเรื่องเท็จหมดครับ อันที่สองคือตอนที่ ไปถ่ายรูปตอนกลางคืนนะครับ น้องเขาก็ได้ สาธิตนะครับ ที่เป็นภาพตัดต่อเวลา 21.56 ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยครับ แตงโมมีภาพคู่เพียงภาพเดียวในเวลากลางคืน ซึ่งหลังจากที่น้องเขาทำน็อตมิสแกรนด์ได้ทำนะครับ ก็ให้รู้ว่ามันไม่สามารถทำได้ในทางเทคนิค คือการวิพากษ์ของมนุษย์ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ ตุ้มหูยังไงก็ปรากฏครับ ก็คือเรื่องของรูปตัดต่อที่เป็นเท็จอันนี้ฮะต้องมีคนช่วยรับผิดชอบ ในเรื่องเวลาแก้ไข 22.13 และอย่างอื่นมันจะตามมาครับท่านครับ
คือผมว่ามันหาข้อมูลไม่ยากนะครับง่ายมากอย่างรูปเนี่ย ก่อนที่ท่านจะมาตอนนี้ท่านรู้ไหมครับว่ารูปแตงโมมาจากที่ไหนผมเรียนถามท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีฮะ
สำนวนต้องถามพี่ใหญ่
โอเคฮะ นะฮะ เราจะแก้ปัญหาเราต้องรู้ปัญหาเราต้องรู้ข้อเท็จจริงรูปของแตงโมก็ถูกขโมยมาจากอินสตาแกรมในรูปที่เอาไปตัดต่อผมมีข้อมูลเก็บหมดแล้วทุกอย่าง นะครับเราต้องรู้เท่าทันหมดนะฮะรูปที่เสียชีวิต มีลักษณะเหมือนไพ่หลังด้วยท่านเคยเห็นไหมฮะ
อย่างที่ผมเรียนฮะก็คือวันนี้นะครับ ผมเนี่ยมาก็คือเป็นการที่เปิดงาน
ไม่ท่านผมเข้าใจท่านไม่ต้องอธิบายแล้วผมเข้าใจในตำแหน่งท่าน
ขออนุญาต คุณครับมีเรื่องที่จะมายื่นให้ท่านทางกระทรวงได้รับ
เดี๋ยวกันครับคุณใจเย็นๆคุณอย่าเพิ่งตัดบทคุณก็อีกคนหนึ่งนะที่จะไล่ผมออกไปข้างนอกคุณทัศน์ใช่ไหมคุณอะไรนะ
ตั้มครับ
คุณตั้ม
ได้ครับเชิญครับ
ไอ้ตั้มอีกแล้ว
เปิดรูปแท้จริงสักรูปหนึ่งให้ท่านอธิบดีดูว่ารูปที่ไพ่หลังเหมือนถูกมัด ซึ่งไม่ค่อยมีใครเห็นนี่ท่านเป็นนายแพทย์นะครับถูกขับออกจากพยาน ถูกขับออกจากพยานนะครับ ท่านดูเอาแล้วกันนะครับ นี่คือรูปจริงทั้งหมดทุกอย่าง รูปนี้ใช่ไหมที่ไพ่หลัง ไม่เป็นไรเอาแค่ไพ่หลังก็พอ